ขี้ตมครับหมูตกขี้ตม
ไปดันรถช่วยเขาเหรอ
เอ้าไปชาร์จอีกอะไรเนี่ย โอ้ เป็นไงครับเป็นไง หมดทัดเลย นี่เองมันคักกระบอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวอ้าวนี่
พี่ส่งพี่อยู่ตังอีทอยู่ในกลุ่มพี่บอกส่งให้ตังอีทนะเด้อ เนี่ยอีทอยู่ไหน
อะไรวะแต่อีทเลยบ่มีเลยเนาะ
อยู่อยู่ได้ใช่ป่ะ อีทนั่นน่ะ
อ๋อแต่อีทอ๋ออยู่อยู่ สายขิงครับสายขิงมีแล้วหนึ่งช็อต ผู้ประสบภัยครับ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ติดเครื่องก็ไหลลงล่างพี่ ดับดับดับ เออยกหน้าเลยทีเนี้ย คุณคล่อมแล้วก็ ยกเลย
ดูนะครับฮัทครับ
เลยย้ายหน้าไปเลย
เงียบ เอาเดี๋ยวคอยให้เสียงให้ก็ได้เงียบ
ไหลลงมาเลยพี่ไหลลงมาเลยหน้าขึ้น ปล่อยไหลลงมาเลย ยกขึ้น
เงียบเงียบ เงียบ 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 แปดแน่แปด
วางแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาให้สุดเลยนะ ถ้าติดนี่จมเลยนะ
ลงเลย
ต้องบึ้มบึ้มบึ้ม
วนม้วนไปรอบ
เราเราไม่ต้องการภาพไหนครับ เราต้องการภาพหงายอย่างเดียวครับ ห้อยหุดสมนา